มาจริงจ่ายจริงตามนัดค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญในเดือนกรกฎาคมนี้ตรงกับวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 พี่น้องประชาชนใน 3 กลุ่มนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยนะคะสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญมีเงินเพิ่มหรือไม่เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะสำหรับความคืบหน้าในการเพิ่มสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแบบถ้วนหน้าให้กับกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการนั้นสำคัญได้แน่นอนค่ะคุณผู้ชมในวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 นี้ ผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะ ตารางการจ่ายเงินแจ้งชัดออกมาแล้วจากกรมบัญชีกลางค่ะ ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินในครั้งนี้นะคะ เริ่มในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุก่อนค่ะ ยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินแบบขั้นบันไดค่ะคุณผู้ชม 600 ถึง 1,000 บาท อายุ 60 ปีถึง 69 ปีรับอยู่ที่ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับอยู่ที่ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับอยู่ที่ 800 บาท แล้วก็ 90 ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ ตามมาด้วยเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะคงเป็นการจ่ายเงินให้กับผู้ปกครองที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ขวบนะคะ อยู่ที่ 600 บาท แล้วก็กลุ่มสุดท้ายที่จะได้รับการจ่ายเงินในวันที่ 10 กรกฎาคมนี้ด้วยเช่นกันนั่นก็คือเงินผู้พิการ หรือว่าเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม อายุต่ำกว่า 18 ปี รับอยู่ที่ 1,000 บาท อายุ 18 ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ 800 บาท แต่ถ้าเป็นผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนด้วย ก็จะได้รับวงเงินเพิ่มเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการนะคะ ในเดือนกรกฎาคม ตรงกับวันที่ 19 กรกฎาคมนี้อีก 200 บาท รวมเป็น 1,000 บาทค่ะ เอาละค่ะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของการจ่ายบำนาญ 1,000 บาท ซึ่งรอติดตามการประชุมครม.และที่สำคัญค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินวันที่ 10 กรกฎาคมนี้ได้จริงได้ชัวร์แน่นอนโอนตรงเข้าบัญชี ผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ